เอาห่อแล้ว
กลางเบรกเอา
แถวเวทีนะเวที
เฮ้ยเขาวาง EMP
วังซี่มาแล้ววังซี่วังซี่มาแล้ว
ที่พาวทะเลทรายของ EMP
กำลังไปนะคะ
ไม่ฟังก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดือนหนาวเยอะไหมเยอะไหมจะแบ่งไปแค่นิดเดียว
เขามีตัวเดียว
ไม่ต้องมาค่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมาปืนมาค่ะไม่ต้องมาค่ะ
โอเคโอเค
กลับไปหน้าคุกกลับไปหน้าคุกไม่ใช่
มันมีรถมาอีดอกเอารถมาสิ
ตำรวจอยู่ตรงคุก
เข้าไปในวง
ตกค่ะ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 
ห่อที่ไปเมื่อกี้กลับมาหน้าคุกดิเฮ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ลงมาเล่นหน่อยลงมาเล่นหน่อยลงมาเล่นหน่อย
ยิงให้หน่อย
ตำรวจหน่อยตำรวจหน่อยดิหน้าคุกอ่ะเอาอยู่นิ่งกันทำไมเฮ้ยตั้งสติ
ห่อ
ปืนอยู่หน้า
ไปเลย
ตำรวจ
ออก
แล้ว
แค่นั้นพอกลับ
ออกมา
กลับอะไร
ตลอดตรงนี้เว้ยแบนไล่เลยค่ะ
หน้าพาวเอ็กเอ็กเอ็กอยู่หน้าพาวเอ็ก
โอ้ย
ข้างหน้าหน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
มึงเวลาขัดเพื่อนอย่าขัดหน้าเพื่อนดี
ต้องหันน่ะ
ไปกูตามอยู่ไป
ตำรวจให้เพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยคันนึงมันคันนึงมันคันนึงมึงเห็นมันป้าปั๊มมันดิ
หน้าพาวปืนอยู่หน้าพาวปืนอยู่หน้าพาวมาหน่อยหน้าพาว
กัปตันขึ้นมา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 ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเบนเลยขึ้นไปขึ้นมา
ไฟใหญ่
เนี่ยตรงเขาดาวเทียมเนี่ยคันเดียวเนี่ย
ชนต่อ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 
ไปเขียวไปเขียวไปเขียว
ปืนมาหน่อยเอ็กเอ็กไปไหนเอ็กเอ็กหน้าพาวเอ็ก
ไฟใหญ่เยอะค่ะ
เอ็ก
หน้าพาวไหวไหม
ไหวกำลังกลับไปกำลังกลับไปกำลังวนกลับไป
เพื่อน
ฮัลโหลมีใครมารับ
ตำรวจอย่าให้โดนเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
นาตาลีหาทางก่อนเลยปะเนี่ย
อีนาตาลีอยู่ไหน
กูแค่เดี๋ยวกูส่งโลไป
เออส่งลงมา
ไปเบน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 ออกไปเบน
เพื่อนหน่อยนะคุก
รอเทรดกับตันหน่อยขอคันนึงรอเทรดคันนึง
ขอคันนึงขอคันนึงเทศขอคันนึงเทศน้องขอคันนึงเทศหน่อยน้อง
โหลมาตรงไอ้นี่
ตันนาโนกูแตก
เอาทะเลทรายมาทะเลทรายมาเพิ่มหน่อยทะเลทรายมาเพิ่ม
มาลงมาลงมาลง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 น้องลง
มาเพิ่มหน่อย
มาทะเลทรายมาทะเลทรายมาทะเลทรายหน่อย
ออกวงน้องออกวงแดงน้อง
เพิ่มหน่อย
ออกวงแดงออกวงออกวงแดงมึง ฟังนะเคสกับตันมันเป็นเคสล่ออยู่แล้วมึงปล่อยเลยมึงปล่อยแล้วไปช่วยที่พาวเดี๋ยวนี้ไปพาวน้องฟังแม่
ไปช่วยที่พาวช่วยที่พาวเลย
พาวมาพาวเร็ว
มาข้างหน้า หน่อยมาข้างหน้าหน่อยข้างหน้าเยอะเยอะเยอะ
ก็บอกไปพาวไง
มาพาวเยอะหน่อยเขามาเติมเรื่อยๆดิ ไปพาวก็สั่งไปพาวแล้วไปพาวหน่อย
มาเลย
มาพาวเลยมาพาวเลย
นี่มันไปพาวด้วยอีกตัวนึงเนี่ย
โอ้ยตอนเราจะชนทำไม
พาวเต็มเลย
อย่างเยอะเลย พี่เผาเยอะมากเผามันเยอะมากอีดอกทองมาหน่อย
เยอะมาเติมพาวหน่อยเติมด่วนๆมาไม่พร้อมกัน
มาแล้วมาแล้วมากันยังมากันยัง
กำลังไปกำลังไป
ชุบเพื่อนดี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 เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนดึงศพออกเอาเพื่อนก่อน
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อน
เพื่อนหาย
ปืนล่วงปืนล่วงตีปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วง
หยิบเพื่อนเร็ว
เพื่อนอีกน้องเพื่อนอีกน้อง
หายสิบ
น้อง
หน่อยดิรักเพื่อนหน่อยรัก
เพื่อนหายสิบหาศพเพื่อน
เพื่อนเรานะคะตามพุ่มระวัง
หาศพกว้างๆนะ
ให้ป้ามาแหกโค้งให้หน่อย
เร็ว
อีตันมีรถแหก
ฝั่งเดียวกันนะลงให้ฝั่งเดียวกันนะลงให้ฝั่งเดียวกันนะ
หลังพาวเยอะนะ
ตรงเพื่อนเยอะ
หลังพาวเยอะมาก
ค้าปืนก่อนค้าปืนหน่อยค้าปืน
ตามไปอีดอกตามมา ตามพี่มาน้อง
หลังพามาหลังพาเล่นเล่นนี่เล่นนี่เล่นมาหลังพามาเล่นเล่น
ให้ในไฟคุยกันหน่อยได้ไหม
กูแตกอีดอกเอากูด่วนเอากูด่วน สวยค่ะสวย
พาวเพื่อนพาว มาพาวหน่อยไอแพนพาว
โอ้คุยมึงจะหยุดลำทำไมวะ เฮ้ย ทางนี้ โอ้โหมาเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ รันจัดน้องรันจัดกูอยู่นี่สวยสวยสวย อย่าให้นอนนาน เจ็บมือเลย
แม่โดนหลังพาวเขากักหลังพาวเต็มมาเลย
แล้วหาศพเพื่อน
ปืนเมื่อกี้หนองตาลนะดิ
ปืนล่วงปืนล่วงอีกปืนล่วงอีก
ยิงให้หน่อยค่ะจะชุบเพื่อน
รวมกันได้ไหม
เพื่อนชุบ
รวมกันเล่นรวมกันเล่นรวมกันหน่อย
ข้างหน้ามาเล่นตรงพาวมาเล่นตรงพาวมาเล่นตรง
นะตรงเนี้ย
ต้องแยกกันเกิน
เพื่อนโดนกักข้างหลังพาว
เป็นควยอะไรวะไอ้สัตว์
แยกกัน
พาวได้ไหมหาชุบเพื่อนก่อน
ทิ้งศพทิ้งศพซ้ำดิ ทิ้งศพซ้ำซ้ำหน่อยน้อง
เพื่อนหน่อยน้องเอาเพื่อนหน่อยหลังพาวเล่นหน้าพาว
หลังพาวได้สี่ศพหลังพาวได้สี่ศพ
อย่าแยกกันอย่าแยกกันน้องรวมกันหน่อยน้องมีเสียงหน่อยดิเฮ้ย
หน้าพาวมาเล่นหน้าพาวมาเล่นหน้าพาวมาเล่น
หน้าพาวมาหน้าพาว
พาวแล้วไปหน้าพาวเลยหลังพาวไม่มีแล้วนะมาเลยรวมกันรวมกัน
เฮ้ยแหกคุกหน่อยดิไอ้ตัน
กูแหก
คนแหกมีคนแหกเหมยปล่อยเลยเหมยมีคนแหกเทสลาสีแดง
กักศพอยู่นะกักศพให้อยู่นะ
พี่กระจายศพ
ปืนล่วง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 
กูออกแล้วกูออกแล้ว เอากูไปพาวหน่อยดิอยู่หน้าคุกเนี่ย เรื่องเพื่อนทำไมเหมือนหน้าคุกกับเพื่อน
ศพให้อยู่ ทิ้งศพมาทิ้ง รู้แล้วหนูกำลังไปเลยน้องเองไปเติมไฟกลางเลยน้อง
ก็เราเหม่อหน้าคุกฮัลโหลเหม่อทำไมเอ่ย
ตีนเอาศพไปด้วยพี่
พี่มายืนให้บูธหน่อย
โทษน้องโทษกูยิงหัวแม่งเลยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์คุยมึงมาทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยเหี้ยกูนึกว่าจะมาฆ่ากูยิงหัวแม่งเลยเหี้ย
นะเนี่ย โอ้หลังพาหน้าเนี่ยมันตายเยอะนะ
มาหน่อยมาหน่อยดีเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันอย่าเล่น
อุ้ยเหี้ยกูจะยิงแล้วออกอีดอกเอ้ย
เดี๋ยวพี่ชุบเองเดี๋ยวพี่ชุบเอง
กูลืมไปไม่ได้ดูดเนื้อไอ้เหี้ย แม่งวิ่งไม่ได้ คืออะไรไม่รู้อะไอ้เหี้ยมันจะมาแทงกูยิงหัวแม่งเลยไอ้สัส เหี้ย กูขี้เกียจยิงละกูจะเล่น
ไม่ตายนะไม่ตายนะ ตายสอง
เฮ้ยมึงระวังโดนชุบหมดด้วยนะอุ้ยมึงเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะน้องไปไหนกันนะอยู่นี่กันหมด
ไม่เยอะใจเย็น
อ๋อ20 20 20 20ใจเย็นใจเย็นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ใจ
เล่นด้วยกัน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 
มีใครเขาอะไรเลย
เฮ้ยตรงนั้นมีคนชุบแล้วนะแม่
กูอยู่กับตานกูอยู่เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเพื่อน
ยิงยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ยิงยิง
เล่นกับนิ่งหน่อย
อีดอกไหวไปอีดอกไหวกูป้า
ยิงให้
มึงเป็นไหมไอ้อีสัตว์
ตัวนั้นปืนนะตัวนั้น
เอาศพออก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 เอ้ยมึงอย่าลืมเอาศพออกกันดิ
นาตาลีนาตาลี
ศพเขาหน่อย
เอาศพออกเยอะๆหน่อยเอาศพออกเยอะๆหน่อย
นาตาลีนาตาลี
วิ่งเห็นไหมนาตาลี
นาตาลี
ไปเอา
ศพตรงที่เราเอาไว้อะ
ไหวนาตาชาพี่เองน้อง
ฟังนะเอาศพมากักอยู่หน้าพาวมันว่างมากมันไม่มีคนเลย
มาหน้าพาว
เห็นไหมเนี่ยหน้าพาวหน้าพาวหน้าพาว
เยอะ
หน้าพาวเขาตื่นหมดแล้วนะ
หน้าพาวมันเยอะนะหน้าพาวมันเยอะ
เข้าศพเพื่อน
ถนนน่ะตรงหน้าพาวถนนน่ะมันเยอะมันเยอะ
ยืนอยู่
วางศพไว้ตรงกลาง
ไอ้อีดอกกดสุดไม่ติดโป โอ้ยอีดอกเอ้ยแม่งโป
ตาย
โคตรเสมอเสมอพ่อมึงอะโหดทั้งนั้นครับมีแต่ตัวแข่งไอ้เหี้ยลองเสมอไอ้สัตว์ตัวแข่งเต็มไปหมด
ไอ้รถคันอื่นไปพาวได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
มีใครอยู่แถวโรงพยาบาลปะ
เคน้องเบย์อื่นแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
ค่ะพี่เบย์
เบย์จะโดนจับ น้องเบย์โดนตำรวจโถมเป็นร้อยเลย
เห็นปะเบี่ยงปิดนะเมื่อกี้มึงเห็นไหม
ไม่เป็นไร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 
เบี่ยงปิดนะ
พุ่มตรงนี้เพื่อนอยู่ในพุ่มตรงนั้น
มีเขาอยู่หน้า
เห็นไหมเพื่อนอยู่เยอะมากน้ำนิ่งน้ำนิ่งเพื่อนหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงเลย
ยิงอะไรพี่เก็บปืนไปแล้ว
มีคนเดียวเนี่ย
มึงโปเหรอมึงโปเหรอ มึงโปเหรอ มึงโปเหรอ
มีดมีดมีดเลย
มึงโปเหรอ
มีดยันเลย
หืมไอสัตว์
มีดเยอะมีด
ออกหน่อยเอาศพออกหน่อยลองชุบออกศพออกหน่อยศพออกหน่อย
มากลับเอาศพที่บ้าน
เดี๋ยวรถชุบอศพออก
ด่วน
ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
อุ้มศพทุกคน
ไม่ต้องไป
ไหวไหวไหว
มึงโป
ได้ไหมคุกแหกคุกให้หน่อยค่ะ
ตายอยู่แล้วอีเวนต์มันคมเข้าใจปะ
ซ้ำหน่อยน้องเปลี่ยนไม้ดิ
มาถือศพพี่ไม่ต้องไป
หายคนนึงเพื่อนหายคนนึงชูเพื่อน
เหลือแค่ไม่กี่คนกลับมาถือศพ
ยัดเลยจ้ายัดเลยจ้าแทงกูหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ตายคนนึง
ยุ้ยเอาศพเขาไปทิ้งหนองฟานเยอะมากเลยนะมีใครมือว่างบ้าง
หนูจะแทงพี่ทำไมคะ
มีใครแหกคุกให้ได้บ้างคะเสาสี่ว่างไหมขอคนว่างคนหนึ่ง
น้องโยเกิร์ตปล่อยเลยโยเกิร์ตเดี๋ยวมีคนแหกจำมาไว้เทสลาสีแดงจำมาไว้รอแค่คันนั้นอย่าเพิ่งเรียกเพื่อนตอนนี้ต้องอุ้มเพิ่ม
มึงเอาศพมากองรวมกันหน่อยดิศพในพุ่มเยอะมากมึงเอาศพมากองรวมกันตรงกลางหน่อย
ตอนนี้เล่นกันอยู่ที่ไหนคะเดี๋ยวไปช่วยค่ะ
ต้องมาอุ้มต่อต้องมาอุ้มต่อได้ศพเยอะ
เอาศพที่ซ่อนมารวมกันหน่อย
เฮ้ยมึง
ไปอุ้มค่ะ
ไม่
อย่ารวมเกินนะอย่ารวมเกินนะ
เอาศพยูเอาไว้หนองฟานไกลมาก
ลงมาอยู่ตอนนี้คือกำลังจะอุ้มใหม่
โอ้ยเฮียไม่มีใครมาเลยหรอ
รับที่ไหนน้องน้องอยู่ไหน น้องหาทางมาก่อนได้ไหมแป๊บนึง
หาทางยังไงนะไม่นะหาทางไปไงให้เดินไปหรอก็เอา
วิ่งตรงมาหน่อย
รถคันอื่นไม่ได้หรอ
หนึ่งมันรอสรุปก่อนได้ไหมว่าใครว่า
เจ๊หงเอ้ยยิงหนูหน่อยหนูจะคีนะเนาะ
ถ้าหนูวิ่งไปพาวในเมืองนะ
ดีศพเยอะมากตรง
เขามานะเขามา
พี่ถือศพเขามาก็ถือศพ
ไปห้ามขโมย
เพิ่มน้องเข้ามาเพิ่มน้องดูศพหน่อยน้องอย่าเพิ่ง
ห้ามขับรถเขานะอย่าขับรถเขา
ตรงหนูมีอีก
หวังซี่หวังซี่ยิงหัวหน่อยหวังซี่หวังซี่หวังซี่
ยูลองนั้นก่อนยูเดี๋ยวรอสรุปคนก่อนขาดกี่คนเดี๋ยวค่อยเอาให้
ลองจะมานะเมื่อกี้หมอขอศพ
ลองชุบอนะลองชุบอ
ใครมือว่างอ่ะ
กำลังจะไปเอาศพอีกค่ะเบว่างมาแล้วเบหลุดมาแล้วค่ะ
มึง
น้องอย่ากระจายกันเกินน้องรีบซ่อมรถได้ไหม
วอครบวอครบวอครบมึงนับศพหน่อยวอครบนับศพหน่อย
ซ่อมรถเลย
อีกกูซ่อน
เอาง่ายนะถ้าหารถตัวเองไม่ได้พารถค่ะถ้าหารถตัวเองไม่เจอพารถเลยค่ะ
ใครมือว่างอ่ะเอาศพจากหนูไปหน่อยดิ
ปืนไม่ต้องอุ้มนะคะปืนไม่ต้องอุ้มนะคะ
มาเอาศพหน้าพาวมีอีก3 ศพ 4 ศพเร็วๆห่อนะใครแสลงแจ่นห่อด่านะ
เราเคสที่ซ่อน
เดี๋ยวเพิ่งห่อนะหนูยังรวบศพให้
เฮ้ยมึงศพเหลืออีก 4-5 ศพเลยอย่าเพิ่งนะ
ขับรถออกมาจากตรงนี้หน่อย
ศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะ
ขับออกบ้างไอ้ตรงพาวอ่ะ
ทุกคน
พาวศพเยอะมากพาวมาหน่อยมาหน่อย
เอารถออกมาข้างหน้าหน่อยให้เพื่อนได้ขับออกหน่อย
ใครที่จะมารับอยู่นะตอนแรก
คนรับยูหนึ่งคนขอคนรับยูหนึ่งคนแค่คนเดียวออกไป
Someday nobody know nobody know
เมจิเมจิไปเมจิไปจบ
ไหมอะศพเหลือเยอะเลยศพเหลือเยอะเลยมาหน่อยค่ะ
มีมาอีกไหมอ่ะของเรา26คนอ่ะ
เอามาเร็วๆใครมีเวลาคุกอย่าอุ้มนะพยายามอย่าอุ้ม
เร็วๆหน่อยนานแล้วอ่ะอยู่นานแล้วเนี่ย
มาได้แล้วมาได้แล้วเร็ว
ๆร้องกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิดเบรกเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ได้ทำเลยเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเบรกเอาถ้าจะรอเข้าอ่ะเดี๋ยวกูเปิดเองมึงเอาศพกองไว้หน่อย
มีศพเหลือไหมคะหนูไม่เอาค่ะ ให้ค่ะ
เฮ้ยอีดอกมึงฟังกูนะมึงเอารถมาแล้วก็เอาศพไปแนบ
เพราะมันครบ2 นาทีแล้ว
เอาศพไปแนบรถซี่เอาศพไปแนบรถซี่
น้องต้องถือศพประจำตัวได้แล้วไปยืนข้างรถดี จะได้รู้ว่ามันขาดกี่ศพไปหารถดี
ใครชนสะบัดอ่ะ
ไอมือว่างหยิบศพสิ
พารถแล้วก็ไปถือศพมาข้างรถตัวเองค่ะทุกคน
รอมาแล้วเนี่ยรอมาแล้ว
มีเบรกเอามีเบรกเอามีเบรกเอาอยู่
เบรกเอาไหมขอกลางหน่อยค่ะกลางหน่อยค่ะกลางหน่อย
เบรกเอาหน่อย
ขอศพละ
โอเคค่ะ
กลางแล้วกลางแล้ว
ห่อเลยค่ะห่อเลยห่อเลยต้องรีบห่อห่อเลย
รอมาเอาศพเร็วๆศพเหลือ
ลากแม่งเลยอ่ะ
ห่อเลยห่อเลยค่ะห่อเลย
เลยแล้วก็ใจออกเลยนะ
ศพเหลือ
ใครที่ยังไม่นี่ก็ค่อยมาเอาศพ
เหลือเยอะเลย
พี่ลีรับหนูหน้าคุกหน่อย
เหลือเยอะเลยค่ะ
น้องจะ
เหลือศพนึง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 
ต้องออกพร้อมกันเนาะ
เอาศพปืนไปพ่อเอาศพปืนไปพ่อ
รถค่ะขึ้นรถขึ้นรถค่ะขึ้นรถ
ออกเลยค่ะออกเลยค่ะออกเลยออกเลยค่ะออกเลยออกเลยออกเลย
ลากออกมาให้แล้วค่ะกูโดนแตกหนึ่ง
ใครช้าสุดโดนนะใครช้าสุดโดนนะ ใครช้าสุดโดนนะรีบออก
มีใครมารับมาหน้าคุก
ใครโดนกลับไปซ่อมใครยางแตกกลับไปซ่อมในนี่นะนะฮะนี่นะ กลับไปซ่อมได้นะกลับไปซ่อมได้นะ
นัววอนะ10 นาทีแรก
ตอน สามทุ่มครึ่งนะ สามทุ่มครึ่ง
มีตำรวจ
มีศพเหลือป้ามีศพเหลือป้า
เหลือเข้าไปเลยในวงฟ้า
ไปเอาเลย
ใครโดนยิงล้อกลับมาได้นะถ้าไม่คิดว่าจะไม่รอดจริงๆอ่ะกลับมาในเบรกเอาได้นะ
ใครโดนยิงล้อไปซ่อมได้
อ่ะศพอ่ะไหนศพ
มึงกลับไปที่เดิมดิมี
ล้อมาเข่ากลางหันคันนึงนะ
นี่มึงมาหากู
ตอนรออยู่นะ
หนูโลหนูโลมาเขากังหันคันนึงเนาะ
หน้าคุกมันอุ้มไม่ได้
ไม่ก็กูโหมันมาแล้วเนี่ยมาเอา
กำลังไปอีสัตว์
แต่งสองล้อล่อมาเข่าโคเคนคันนึง
โอเยอะนะออกไปเลย
เทนาเทนาปั๊มไดโนเสาร์เยอะนะ
ทำไมมันกลับมาเยอะจังวะ
ป้ากูไม่มีศพ
ปั๊มไดโนเสาร์4 คัน
หน้าคุกหรอไอเบน
เบรกเอาอยู่ได้ไม่นานนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยวกูเอาเองนาตาลี กูอยู่หน้าโคกไหนเบนอ่ะ
มาแล้วนะหนูออกมาใหม่แล้วนะ
ไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนกูมาแล้วเบน
อุ้มใส่
อ๋อมึงตรงนั้นไม่ได้แล้วตอรอมึงมาตีตอรอดิ
มึงเอามึงเอามึงเอาเอาไปเอาไป
ไปตำรวจเอ้ยไม่ใช่ MKK ออกไปเลยค่ะ MK Queen ออกไปเลยค่ะ
มันจะกลับไปเบรกเอานะ
ออกเลยอีดอกขวามือโล่งขวามือโล่งออกเลยอีดอกกันโดนนะ
ตีตลอเหรอ
เออ
เอามาตีตอรอหน่อย
อย่าตีตลอค่ะไม่ดีค่ะอย่าตีค่ะ
ดูจำนวนด้วยค่ะ
ตีได้พี่ตีได้ตีได้
ตีตรงไหนคะตีตรงไหนคะ
ไม่ใช่ค่ะดูจำนวนตลอด้วยค่ะจะตีเขานะ
เอาเยอะ
ตลอก่อนนะ
ได้นะยื้อได้นะถ้า
กูจะทิ้งศพไปเล่น
มึงจะตีมึงตียื้อให้พวกกูอ่ะ
ตียื้อตียื้อหมายถึงตียื้อแบบไม่ต้องตีแบบไอ้เนี่ย
ตีไหนวะ
ไหนเดี๋ยวไป
มาเลยมึงมาด่วนเลย
ที่ไหนล่ะ
ตรงไหนคะ
มึงบอกมาด่วนมึง
ตอรอเยอะมากอีดอก
ไปได้ไหมล่ะ
ตอรอเยอะ
ไปน้อง
พี่หนูโดนไล่ตรงโฮมโป
ต้องมาตี
ตอรอเยอะมากอีดอก
ตอรอเยอะ